ประจักษ์ศิลปาคมสีเหลือง Ladies and gentlemen, please make a warm welcome to ประจักษ์ศิลปาคม Yellow.
Kính thưa toàn thể quý vị đại biểu, xin cho một tràng pháo tay nồng nhiệt chào đón đoàn đại biểu đến từ khoa Prachak Silapakôm.
หัวหน้าคณะสี คุณครูพิชัยพีรพฤกษ์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ประธานสี นายฉัตรดนัยศรีสุรากัว ม ห้าทับสอง นักเรียนสังกัดสีประกอบด้วย ม หนึ่งทับสอง ม หนึ่งทับเก้า ม สองทับสอง ม สองทับเก้า ม สามทับสอง ม สามทับเก้า ม สี่ทับสอง ม สี่ทับเก้า ม สี่ทับสิบแปด ม สี่ทับสิบเก้า ม ห้าทับสอง ม ห้าทับเก้า ม หกทับสอง และ ม หกทับเก้า ผู้ถือป้าย นางสาวประออนชนกศรีผหานู ม ห้าทับสอง ผู้ถือธง นายปฏิภาณทาแก้ว ม ห้าทับเก้า แนวคิดขบวนพาเหรด เทิดไทยมหาราชา เหล่าปวงข้าขอสดุดี วัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อให้พสกนิกรไทยทุกหมู่เหล่า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม สอง เพื่อให้พสกนิกรไทยรู้รักชาติ ศาสนา หวงแหนสถาบันพระมหากษัตริย์ สาม เพื่อให้สื่อเห็นถึงวิถีชีวิตสยามงดงามวิจิตรแบบไทยสี่ภาคตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สี่ เพื่อเป็นสื่อกลางในการรณรงค์การปลูกป่า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ห้า รู้จัก รู้รัก รู้สามัคคี ขณะนี้ขบวนพาเหรดของคณะศรีสุริยราชสีฟ้า อันงดงามตระการตาได้เดินเข้าสู่สนาม เรียนเชิญทุกท่านปรบมือต้อนรับคณะศรีสุริยราชสีฟ้า
Right now, the amazing exotic is coming. Ladies and gentlemen, please give a big hand to Sri Suryarat Blue.
ตอนนี้ขบวนพาเหรดของคณะศรีสุริยราช สีฟ้า อันงดงามได้ย่างเข้าสู่สนาม ขอให้ทุกท่านตบมือเป็นเกียรติแน่เด้อ
หัวหน้าคณะสี คุณครูปรินดาสุทราคม กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี ประธานสี นายสิริบุตรอุปรัตน์ม ห้าทับหก นักเรียนสังกัดสีประกอบด้วย ม หนึ่งทับหก ม หนึ่งทับสิบสาม ม หนึ่งทับสิบห้า ม สองทับหก ม สองทับสิบสาม ม สองทับสิบห้า ม สามทับหก หกทับสิบสาม และม หกทับสิบห้า ผู้ถือป้าย นางสาววิลาสินีโชติรัตนการ ม ห้าทับสิบสาม ผู้ถือธง นายปฏิภาณธีระรัตนนุกูลชัย ม หกทับสิบสาม แนวคิดขบวนพาเหรด รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รณรงค์และส่งเสริมในหัวข้อ เทิดไท้องค์ราชัน วัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เทิดพระเกียรติในหลวง สอง รู้รักสามัคคี
ผลที่คาดหวังที่เยาวชนจะได้รับคือ ให้ทุกคนได้ระลึกถึงคำสอนของพ่อหลวง ปลูกฝังให้เยาวชนไทยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ป้ายคัทเอาท์ Angel and Demon ความหมายเพื่อต้องการสื่อถึง ในบ้านเมืองที่มีทั้งธรรมะและอธรรม ยังมีพ่อหลวง
กุญชรสีชมพู
Ladies and gentlemen, the next beautiful team is Date Gunson Pink. Please help me to welcome by giving them a big hand.
女士们、先生们，粉红色来了！让我们用热烈的掌声欢迎最可爱的เดชกุญชร。
หัวหน้าคณะสี คุณครูสุธาพร คูหาทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ประธานสี นายเพียวเจริญพงศ์ม ห้าทับสาม นักเรียนสังกัดสีประกอบด้วยม หนึ่งทับสาม ม หนึ่งทับสิบ ม สองทับสาม ม สองทับสิบ ม สามทับสาม ม สามทับสิบ ม สี่ทับสาม ม สี่ทับสิบ ม ห้าทับสาม ม ห้าทับสิบ ม ห้าทับสิบเจ็ด ม หกทับสาม ม หกทับสิบ ม หก และม หกทับสิบเจ็ด ผู้ถือป้าย นางสาวปิยาพัฒน์แสงศิลา ม ห้าทับสิบ ผู้ถือธง นายยุทธภูมิสงทุ่ง ม ห้าทับสาม แนวคิดขบวนพาเหรด การดำเนินชีวิตบนวิถีแห่งความพอเพียงในยุคโลกาภิวัตน์ วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของป่ากับวิถีชีวิตชาวไทย สาม เพื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่รู้จักใช้ชีวิตพอเพียง บนพื้นฐานของคำว่าเพียงพอ สี่ เพื่อให้เยาวชนตระหนักรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดที่เป็นปัญหาใหญ่ในปัจจุบัน ห้า เพื่อแสดงออกถึงความเอื้ออาทร รอยยิ้มที่แสดงถึงความเป็นไทยและความรักที่เต็ม หัวใจให้กับบ้านเกิด ม ห้าทับสิบสี่ แนวคิดขบวนพาเหรด สุภกิจวิเลขการ อลังการสุพรรณหงษ์รณรงค์รักสิ่งแวดล้อม พร้อมต่อต้านยาเสพติด แดนเนรมิตอุดรธานี วัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อเทิดไท้องค์ราชัน สอง เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สาม เพื่อต่อต้านยาเสพติด สี่ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดอุดรธานี
ผลที่คาดหวังที่เยาวชนจะได้รับคือ ช่วยให้เยาวชนเกิดความคิดสร้างสรรค์ทำในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม ป้ายคัทเอาท์ดาวของพ่อ ความหมายเพื่อต้องการสื่อถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เปรียบดังแสงสว่างจากดวงดาว ช่วยส่องทางสว่างสดใส ให้กับพสกนิกรไทยทุกคน คติพจน์ สุภกิจวิเลขการ ชำนาญการกีฬา คุณธรรมก้าวหน้า รู้คุณค่าวัฒนธรรมไทย
です。ニチマノバです。かこかこいいチームですね。
หัวหน้าคณะสี นายโกมินมงคลสิริทรัพย์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ประธานสี นายวีรวิทย์ สิทธิบูรณ์ ม ห้าทับห้า นักเรียนสังกัดสีประกอบด้วย ม หนึ่งทับห้า ม หนึ่งทับสิบสอง ม สองทับห้า ม สองทับสิบสอง ม.